ข้าวเกรียบปลาหมึกจากญี่ปุ่น Teyaki ของอร่อยที่ไม่ควรพลาด สำหรับร้าน Teyaki นะคะ ก่อนจะไปถึงเมนูจะบอกว่าร้านน่ารักมาก ญี่ปุ่นสุดๆ มาเริ่มที่เครื่องดื่มกันก่อนนะคะ วันนี้แป้งลองเป็นยูสุเอสเปรสโซ่ค่ะ อันนี้จะมีความหอมอ่อนๆของกลิ่นกาแฟนะคะ เจอกับความเปรี้ยวแล้วก็สดชื่นจากยูสุ ดื่มง่ายไม่ขมนะคะ คนไม่เคยดื่มกาแฟเนี่ยคิดว่าสามารถลองดื่มได้สบายๆเลยค่ะ และที่เด็ดที่ไปในวันนี้นะคะ เพราะว่าชอบเจ้าข้าวเกรียบปลาหมึกอันนี้มากเลยค่ะทุกคน ครั้งแรกนะคะ แป้งเคยไปกินที่ Hokkaido ค่ะ อร่อยมากๆเลย ตอนนี้มาเห็นขายที่ไทยนะคะ จะพลาดได้ยังไง วิธีการนะคะ ก็คือเขาจะใส่แป้งแล้วก็ปลาหมึกลงไปในเครื่องเฉพาะของเขาค่ะ แล้วก็รอประมาณ สาม นาทีนะคะ ตัวแป้งเนี่ยจะเป็นความกรอบแล้วก็บางมากๆ ซอสมีรสชาติเค็มนิดๆ แต่ว่าไม่ได้เข้มจนเกินไปแป้งด้านข้างก็จะหอมกลิ่นไหม้ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของปลาหมึกค่ะ จากนั้นก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ทาซอสบางๆนะคะ คือพอดีมากๆ แวะไปชิมกันได้นะคะ ที่ร้าน Teyaki พระรามสาม ซอย สิบเก้า เปิด เก้าโมงถึงหกโมงปิดวันจันทร์จ้า